สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับไอติมนะครับตัวใหม่ของ swensens นะครับเป็นไอติมมะม่วงอกร่องนะครับก็จะอย่างนี้นะจ๊ะเดี๋ยวให้ดูนะครับผม โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะครับว่าไอติมตัวนี้รสชาติเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมเนี่ยเริ่มจากช็อกโกแลตก่อน โอเคครับช็อกโกแลตระดับมาตรฐานของ swensens ก็เป็นอย่างหนึ่งที่เพื่อนชอบนะครับช็อกโกแลต คุณจ้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ข้าวเหนียวนะครับ โอเคนะข้าวเหนียวมูนเราต้องทำให้ดีนะครับ นิ่มอ่ะ ถือว่า แบบว่าไม่เป็นเกล็ดแบบนิ่มๆเลยนะตามที่ร้านแบบข้าวเหนียวเขาขายเลยนะครับ ลูกชุบอย่าลูกชุบอย่าลืมลูกชุบไม่ได้นะ ถึงแม้จะไม่ค่อยมีรสชาติก็ตามนะ เฮ้ยลูกชุบเขาก็เกรดดี แต่หวานไปนิดนึงนะครับรสชาติดีแต่ออกหวานไปนิดนึง มะม่วงอกร่องเขาทำได้ดีนะได้ความอกร่องชัดเจน ใต้ ข้าวเหนียวนะครับ ใต้ครีมมะพร้าวก็มีเนี่ยครับ ไอ้เนี่ย ไอ้โคนเขาเนี่ยที่ทำต่างๆ กินไปพอสมควรแล้วคราวนี้รีวิวรสชาติได้นะครับเฮ้ยทำได้ smooth ทุกตัวเลยอย่างแรกนะครับที่ประทับใจที่สุดกับ swensens นี่ตัวนี้คือ ข้าวเหนียวนะจ๊ะข้าวเหนียวเขานิ่มแบบอะไรเหมือนกับข้าวเหนียวมูนที่เราไปซื้อแบบตามร้านเกรดดีๆนะครับแล้วก็ในส่วนของไอ้ตัวเนี้ย จะเป็นครีมมะพร้าวนะก็แบบว่า รสชาติดี มีความเข้มข้นแล้วก็ไม่หวานเกินไปนะครับ แล้วก็เนี่ยมาเจอไอ้ข้างล่างเนี่ยตัดกับไอ้เนี่ย ที่มันเป็นโคนที่เขาทำแตกๆ นะครับเป็นขนมปังอ่ะที่เขาทำแตกๆรสชาติก็โอเคเลยนะคราวนี้ ที่พี่รู้สึกว่าไม่เข้ากันที่สุดแล้วคือ มะม่วงนี่แหละ ไอติมมะม่วงไม่เข้านะแต่ว่าถ้าเกิดเขาเปลี่ยนเป็นมะม่วงของจริงนะครับโคตรเข้าเลยคือรสชาติเงี้ยเจอข้าวเหนียวดีๆนะครับเจอไอเนี้ย ที่เป็นไอเนี้ย ครีมแบบมะพร้าวดีๆมีขนมปังอยู่ข้างล่างนะแล้วถ้าเกิดได้มะม่วงที่เป็นมะม่วงจริงๆอ่ะเฮ้ยเข้ากันมากอ่ะแต่ว่าพอเป็นไอติมมะม่วง รู้สึกไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่นะพูดตรงถามว่าไม่ใช่ไม่อร่อยนะอันนี้ก็อร่อยนะแต่ว่าถ้าเกิดในเรื่องของความเข้ากันอ่ะที่มันอยากให้เต็ม10เนี่ยถ้าเป็นมะม่วงแบบดีๆนะพี่ให้เต็ม10แต่ว่าพอเป็นไอติมมะม่วงเนี้ยมันเกิดการตัดรสที่แบบอะไรยังไม่ค่อยดีนะครับก็เลยให้เป็นสัก จาก10เหลือ8แล้วกันนะเฮ้ยแต่ว่า คืออะไรอะถ้ามีมะม่วงแท้ๆเนี่ยเรียนว่าชุดนี้อร่อยอะแต่ว่าอะไรไม่ใช่ไอติมมะม่วงเขาไม่ดีนะไอติมมะม่วงเขาอร่อยแต่ว่า พอมัน featuring กัน4ตัวไง นึกออกไหมครับมันยังให้คะแนน10ไม่ได้อะแต่ว่าถือว่าทำใช้ได้ดีนะครับและตอนนี้นะครับนี่มันมีเนี่ยพี่อันซื้อตัวนี้นะครับกับราคานะครับ99 บาทใช้สิทธิ์ของ dtac ครับลดเหลือ39 บาทนะครับผมโอเคครับแล้วจบการรีวิวคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับถ้าฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ